นะครับต้มยำปลากระพงน้ำใส ครับวันนี้เรามาทำ ต้มยำปลากระพง ต้นไม่ช่วยพ่อหน่อยเหรอ นี่นะฮะปลากระพง ปลากระพงนี้เราได้มาจากเพื่อนฮะเพื่อนไปตกมา เดี๋ยววันนี้เราจะทำต้มยำปลากระพง
เดี๋ยวขอดูปลาหน่อย
น้ำใส
เนื้อมันเลย
ใส่เห็ดใส่
เนื้อทอด
ไม่ใช่ยอดมะขามอะยอดมะขามอ่อน อันแรกเลยนะฮะ
เออต้นกินข้าวแล้วเนี่ย
เราใส่ปลาน้ำเดือด
ต้นกินข้าวเลย
นี่นะฮะ ปึ๊บใส่ปลาลงไป
เชฟพ่อทำอาหารอะไรก็อร่อย ยกเว้นไข่เจียว
ปาก
จะทำไม่เค็ม
ปากกันเนาะ
จะทำไม่เค็มก็อร่อย
ระหว่างรอปลาเดือดน้ำเดือดเราก็ใส่น้ำปลา
ต้องเป็นคนดูว่าทำอาหารนี่ดีไหม
นะฮะน้ำปลา ใส่ไปหนึ่งช้อน
โอ้โหไม่เค็ม
ลองดูนะหนึ่งช้อน
ไม่เค็มแล้วก็เป็นลม เป็นลมก็กินเค็มเป็นลมก็กินเค็ม
น้ำตาลทราย ช้อนครึ่ง
เค็มเป็นลมผมเป็นยา
นิดนึง ไม่ใช่ครับไม่ใช่เค็มเป็นลมผมเป็นยา
ผมเป็นลมผมเป็นยา
เออมั่ว
ผมเป็นลมผมเป็นยา
แล้วก็รสดีนิดนึงนะ
นิดหนึ่ง แล้วก็เกลือนิดหนึ่ง ชูรสนิดหนึ่ง
ต้มยำเลยไม่ได้ต้มเน่าหรอ
แล้วก็เกลือ
ยอดมะขามก็ต้องใส่มะนาวย่า เดือดไปสักพักนะเราจะใส่เมื่อกี้น้ำปลาน้ำตาล
ใส่ขี้นิดหนึ่ง
ชูรสนะฮะ เริ่มเดือดใส่เห็ดไป
น่าอร่อยจะต้นกินแล้ว
ใส่เห็ดนางฟ้าไป ก่อนน้ำเดือดเราอย่าไปคนนะฮะ เราอย่าไปคนมัน ต้นเล่น เพราะมันต้องรสจัดนิดนึง สังเกตไหมถ้าเราลงปลาน้ำเดือด น้ำจะไม่ขุ่นเลย น้ำจะใสกิ๊กเลย เนื้อปลากระพงเราสดด้วยนะฮะ เราอย่าไปคนจนกว่าเนื้อปลาจะเกือบสุก จนกว่าเนื้อปลาจะเกือบสุกปล่อยไปสักพัก ไฟกลางๆนะครับไฟกลางๆ ไฟมันเดือดกลางๆ
ตอนนี้เจ๊พ่อสุดสุดสุดอ้วน ทำอาหารแต่ทำอาหารอร่อย เจ้าพ่อของ
ปลาเนี่ยสุกนานก็ไม่ดีนะฮะ สุกพอพอดีเนื้อดูเนื้อปลาดิครับถ้าเราไม่ไปคนเขาเขาสุกแล้วมันจะ เป็นก้อนแบบนี้เลยฮะ นี่ปลากระพงธรรมชาตินะครับ
ปลากระพงยอดโควิด
โอเค เราจะใส่พริกกับมะนาว ตอนที่จะเสร็จแล้วโอเคนะฮะ ผมจะใส่พริกลงไปพริกนะฮะพริกสดสับละเอียดนะครับหรือตำก็ได้แล้วแต่ถนัดอะอัดเข้าไป
พริกสด
เมื่อกี้น้ำปลาเราใส่หนึ่งนะฮะพริกสดเอ้ยน้ำมะนาวมะนาวสดนะฮะ เราก็น่าจะใส่หนึ่ง กับอีกครึ่งครับ เพิ่มไว้หน่อยเพราะเราต้องการรสชาติเปรี้ยวนำ เพราะผมจะทานเปรี้ยว นำอยู่แล้ว คนเบาๆนะฮะ จริงๆต้มยำปลากระพงน้ำใสเนี่ยน้ำใส โบราณเลยจะต้องใช้ใบกะเพรา แต่วันนี้เราไปเดินตลาดแล้วเจอใบมะขามมา ผมว่ามันน่าจะได้รสชาติกว่า อืม พอดีเลยครับ ขั้นตอนสุดท้าย ปิดเลยนะฮะปิดแก๊ส ใส่ยอดมะขามลงไป ใส่ยอดมะขามลงไป โอ้ คน เบาๆนะฮะ แล้วก็ผักชีฝรั่งผักชีไทยไม่มีนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับจบครับ กับข้าวรอบนี้ เดี๋ยวจะมาตักใส่ถ้วยดูนะ นี่นะฮะ หืมดูดูเนื้อปลาฮะ ปลากระพงเพื่อนปาล์มนะครับขอบคุณเพื่อนปาล์มด้วยฮะ จริงๆแล้วอยากใส่ไข่มดแดงแต่ว่า คนอื่นที่บ้านเขาไม่ทานกันนะ อืมดูเนื้อปลาดิครับ ใครชอบสูตรนี้เอาไปทำทานได้นะฮะ ปลากระพงจะเหมาะกับต้มยำน้ำใสมากกว่า ดูช่วงท้องฮะ อืม หกนิดนึง นี่ครับต้มยำปลากระพงน้ำใส